สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า teacher ธิดารัตน์เพียรศรีนะคะ วันนี้จะกลับมาพบกับ teacher ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เรานะคะ วันนี้เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย สบายดีกันไหมคะ อ่า teacher ก็สบายดีนิดหน่อยนะคะ มีมีไข้หวัดนิดหน่อย ไม่ได้เป็นโควิดนะ เพียงแค่ไปตากฝนมานะคะ เมื่อวานฝนตกนะคะ ก็เลย มีน้ำมูกนิดนึงนะคะ เพราะว่า teacher เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะของเรา เรียน อ่ะบทบาทหน้าที่ นะคะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะ บทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะอ่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งบทบาทหน้าที่ของตนเองสองนะคะ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครองสามนะคะ บทบาทหน้าที่ของพี่น้องและสี่นะคะ บทบาทหน้าที่ของญาตินะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตนเองไปแล้วนะคะ ไหนลองทบทวนให้ teacher ฟังหน่อยสิคะ บทบาทหน้าที่ของตัวเองเราต้องทำอะไรบ้างคะเด็กๆ สิ่งที่เราควรจะทำและสิ่งที่เราต้องทำเพื่ออ่าให้เราเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะหนึ่งเคารพเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่อ่าไม่ดื้อรั้นไม่ก้าวร้าวนะคะ ไม่พูดโกหก มีความกตัญญูกตเวทีนะคะ แสดงกริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อม พูดจาไพเราะนะคะ เดินผ่านผู้ใหญ่ก็ ค่อมตัวนะคะ แล้วก็กล่าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับทุกครั้งนะคะ เมื่อที่ผู้ใหญ่ให้ของนะคะ มีอะไรอีกคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อ่าขยันตั้งใจเรียนนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็ช่วยรู้จักอ่ารู้จักอดออมประหยัดนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและก็ผู้อื่นด้วยนะคะ และอย่าลืมที่สำคัญต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ตนเองให้ดีอยู่เสมอนะคะ อ่าวันนี้นะคะ teacher ก็จะพามาดูอ่ะดูเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ บทบาทและหน้าที่ของผู้ปกครอง หรือบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวสอบถามนักเรียนก่อนนักเรียนคะคำว่าผู้ปกครองเนี่ยมันหมายความว่าอะไรมีใครรู้ไหมคะคำว่าผู้ปกครองหมายความว่าอะไร ผู้ปกครองหมายถึงผู้ให้การอุปการะเลี้ยงดูเรานะคะคนที่อบรมสั่งสอนเราและก็พัฒนาเรานะคะพัฒนาเด็กที่อยู่ในการปกครองดูแลของตนนะคะตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะและต้องคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กด้วยนะคะคุ้มครองสวัสดิภาพคนที่ดูแลอยู่นะคะแล้วก็ไม่ทำให้ตกอยู่ในภาวะอันตรายนะคะหรือภาวะที่จะเกิดอันตราย กับร่างกายและจิตใจนะคะผู้ปกครองก็คือคนที่ดูแลเลี้ยงดูนะคะดูแลเลี้ยงดูเรานะคะ อ่ะบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยเป็นบุคคลกลุ่มแรกนะคะที่มีความใกล้ชิดกับเด็กเป็นผู้สนับสนุนเป็นคนที่วางรากฐานอันสำคัญของการเจริญเติบโตของชีวิตมนุษย์นะคะ และก็ เป็น มี ความการเลี้ยงดูอบรมดูแลนะคะแล้วก็ทำให้มีความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะ อ่าเพื่อจุดหมายที่สำคัญก็คือ เขาดูแลเราเพื่อที่จะให้เราอ่ะเติบโตเป็นอ่าให้เด็กได้เจริญเติบโตสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจและให้เราอ่ะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วก็ปรับตัวให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขได้ด้วยนะคะ เอ้าทำไม teacher กดไม่ไป เอ่อแป๊บนึงนะคะอ่าได้แล้วอ่านี่ค่ะความหมายของผู้ปกครองนะคะที่ teacher ถามนักเรียนว่าความหมายของผู้ปกครองคืออะไรคือผู้ให้การอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนและพัฒนาเด็กๆที่อยู่ในความปกครองดูแลของตนเองและคุ้มครองสวัสดิการสวัสดิภาพไม่ให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ ผู้ปกครองนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะผู้ปกครองในที่นี้หมายถึงคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าหรือคนที่ดูแลเรานั่นเองดูแลเด็กๆนั่นเองนี่ก็คือผู้ปกครองเหมือนกันนะคะเด็กๆ อ่ะบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่หรือผู้ปกครองข้อที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นผู้นำครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยจะต้องมีความเป็นผู้นำครอบครัวนะคะอ่ามีความเป็นผู้นำครอบครัวหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็เหมือนโค้ชหรือครูคนแรกของเด็กๆนั่นเองนะคะพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยเหมือนครูคนแรกของลูกนั่นเองนะคะแล้วก็จะต้องนำเสนอหนทางหรือกระตุ้นให้เด็กเนี่ย อ่ามี มีการพัฒนาชีวิตตนเองน่ะไปสู่ความสุขแล้วก็ความรุ่งเรืองนะคะ อ่าแล้วก็ ปกป้องและดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวอีกด้วยนะคะอันนี้คือบทบาทของ พ่อแม่ผู้นำครอบครัวนะคะผู้ปกครอง ข้อที่สองนะคะเป็นที่ปรึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆ การเป็นที่ปรึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะไม่ใช่แค่เป็นที่ปรึกษาให้ลูกนะคะสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆที่อยู่ในสมาชิกครอบครัวได้ด้วยนะคะอ่าแก้ไขปัญหาลดความขัดแย้งในครอบครัวหรือการสร้างสรรค์นะคะก็คือการทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือไม่ควรทะเลาะกันต่อหน้าลูกนะคะหรือถกเถียงกันต่อหน้าเด็กนะคะเพราะว่าเด็กก็จะเอาคำที่คุณพ่อคุณแม่เถียงกันเนี่ยนะคะหรือผู้ปกครองเถียงกันเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยไปจดจำแล้วก็จะเอาไปพูดหรือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งมันก็จะเป็นข้อเสียให้กับตัวนักเรียนเองนะคะโอเคต่อไปนะคะอ่าบทบาทหน้าที่ของ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ข้อต่อมานะคะก็คือการอบรมเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีนะคะการอบรมเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกด้วยนะคะต้องปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะการเลี้ยงลูกของของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะวิธีเลี้ยงลูกก็จะมีวินัยเชิงบวกเชิงลบนะคะใช้หลักการแต่ก็ควรใช้หลักการสร้างวินัยเชิงบวกให้สม่ำเสมอนะคะมีความยืดหยุ่นนะคะยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ก็ต้องแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นด้วยนะคะหรือพัฒนาตนเองไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดบ่อยนะคะอ่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยเป็นครูคนแรกของลูกก็ควรเป็นก็ต้องเป็นแบบอย่างนะคะเพราะว่าลูกก็จะเลียนแบบพฤติกรรมได้ง่ายนะคะต่อไปการใส่ใจให้ความรักนะคะใส่ใจเท่ากับความสุขอ่าใส่ใจเท่ากับความสุขหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเลี้ยงดูลูกแบบเอาใจใส่นะคะ alternative parenting style นะคะก็คือต้องมองถึงอนาคตของลูกนะคะว่าลูกมีความสุขไหมมองโลกในแง่ดีไหมมีวุฒิภาวะหรือยังควบคุมอารมณ์ได้ดีไหมเห็นคุณค่าในตนเองหรือยังและต้องสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้ลูกด้วยนะคะอ่าการดูแลเอาใจใส่ความรักความอบอุ่นแก่ลูกเนี่ยทุกและทุกคนในครอบครัวนะคะมันมีหลายวิธีมากเลยที่จะทำที่พ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือผู้ปกครองเนี่ยใส่ใจกับลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ะให้ความรู้ในด้านต่างๆที่ตัวลูกอยากรู้ตัวนักเรียนอยากรู้นะคะก็สอนให้เขามองโลกในแง่ดีนะคะมองบวกคิดบวกนะคะอ่าต่อไปการดูแลความเป็นระเบียบภายในบ้านอ่าการทำงานบ้านหรือการดูแลความเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันแต่อ่าต้องคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยจะต้อง อ่าดูแลเด็กๆในขณะที่ทำด้วยนะคะไม่ปล่อยให้ทำคนเดียวหรืออ่าอาจจะให้คำแนะนำอ่าควรทำอย่างนั้นนะหรือแบบนี้ควรใช้น้ำยาตัวนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะก็คือจะต้อง ประคองเขาไปด้วยนะคะดูแลเขาไปด้วยในขณะที่เขาทำนะคะ อ่าต่อไปการช่วยเก็บออมหารายได้เสริมนะคะบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองเนี่ย การช่วยเก็บออมและหารายได้เสริมมาเลี้ยงครอบครัวนั่นหมายความว่าบางครั้งนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มีงานประจำแต่คุณพ่อคุณแม่บางครั้งก็ยังสามารถหารายได้เสริมที่บ้านได้โดยการทำกิจกรรมเอ่อทำสิ่งเล็กๆนะคะขายนะคะขายได้อีกด้วยนะคะก็ยังช่วยให้หารายได้อีกช่องทางนึงนะคะหรือให้เด็กๆหรือน้องๆเนี่ยช่วยทำก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่เจ็ดบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย คือการส่งเสริมการศึกษานะคะการส่งเสริมการศึกษา การส่งเสริมการศึกษาหมายความว่าส่งเสริมให้ลูกหรือเด็กที่อยู่ในความปกครองของตนเองเนี่ยให้ได้รับการศึกษา นะคะก็คือให้ได้เรียนนะคะ อาจจะบางคนก็อาจจะเรียนในโรงเรียนที่เป็นเอกชนแต่บางคนก็อาจจะเรียนที่โรงเรียนรัฐบาลก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็สามารถส่งเสริมให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทางกิจกรรมกีฬานะคะหรือสิ่งที่เขาชอบเราก็ควรสนับสนุนและส่งเสริมเขานะคะอ่า ต่อไปนะคะบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครองข้อที่แปด ดูแลลูกเมื่อเจ็บป่วยนะคะอ่าเมื่อลูกเป็นไข้คุณพ่อคุณแม่ควรดูแลอย่างไร อ่าควรดูแลอย่างไรคะก็ ควรดูแลเอาใจใส่เช็ดตัวให้หรือถ้ามีไข้สูงก็ควรพาลูกไปหาหมอนะคะเป็นการปฐมพยาบาลถ้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ได้ก็ต้องไปโรงพยาบาลให้คุณหมอหรือคุณพยาบาลช่วยนะคะ อ่า นะคะแล้วก็แนะนำให้เด็กๆทานผักทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะเมื่อเพราะว่าเด็กๆจะได้ไม่ป่วยง่ายด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็ครบไปแล้วนะคะกับ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง นะคะหนึ่งมีความเป็นผู้นำในครอบครัวเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยมีอะไรบ้างนะบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองหรือพ่อแม่ทั้งหมดแปดข้อนะคะมีหนึ่งการเป็นผู้นำครอบครัวนะคะสองเป็นที่ปรึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆในครอบครัว สามอบอบรมเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีนะคะสี่ดูแลเอาใจใส่ให้ความรัก ห้าทำงานบ้านดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยหกประหยัดอดออม เจ็ดส่งเสริม การศึกษา แปดดูแลเมื่อเจ็บป่วยนะคะอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่และก็ผู้ปกครองนั่นเองนะคะอ่าวันนี้นะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดหนังสือแบบฝึกหัดสุขภาศึกษานะคะหน้าที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็หน้าที่เออ sorry หน้าที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะคะโดย ให้นักเรียนอ่านบทความหน้ายี่สิบนะคะ แล้วไปตอบคำถามห้าข้อหน้ายี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะเดี๋ยวบทความนี้ teacher จะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะแล้วก็จะอ่านคำถามให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ อ่ะระหว่างที่ teacher อ่านบทความเสร็จปุ๊บ teacher ก็จะอ่านคำถาม เมื่อไหร่ก็ตามที่ teacher อ่านจบนะคะ เด็กๆก็ถ้าเด็กๆยังไม่สามารถอ่านด้วยตัวเองได้ หรือยังอ่านไม่เก่ง เด็กๆก็ pause วิดีโอนี้ไว้ก่อน แล้วก็ตอบคำถามก่อน แล้วค่อยกดฟังคำถามข้อต่อไปนะคะ อ่ะพร้อมหรือยังคะ อ่ะเริ่มเลยนะ บ้านของต้องตา มีพ่อ แม่ พี่ชาย ย่า และตัวต้องตา อาศัยอยู่ร่วมกัน พ่อแม่ของต้องตาทำอาชีพขายผัก และผลไม้ที่ตลาดสด ซึ่งต้องไปขายแต่เช้าและกลับค่ำทุกวัน ย่าจึงช่วยดูแลความเรียบร้อยในบ้าน ต้องตาเองก็ช่วยเหลืองานในบ้านเสมอ แต่พี่ชายของต้องตามีนิสัยเกียจคร้าน ชอบเที่ยวเตร่ ไม่ช่วยทำงานบ้านและมักแกล้งต้องตาเสมอ ทำให้ถูกพ่อแม่และย่าตำหนิบ่อยๆ พี่ชายจึงไม่ค่อยชอบพูดคุยกับคนในบ้าน อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยว teacher จะอ่านอีกรอบนึงนะคะ พร้อมนะ บ้านของต้องตา มีพ่อ แม่ พี่ชาย ย่า และตัวต้องตาอาศัยอยู่ร่วมกัน พ่อแม่ของต้องตาทำอาชีพขายผักและผลไม้ที่ตลาดสด จึงต้องอ่ะจึงต้องไปขายแต่เช้าและกลับค่ำทุกวัน ย่าจึงช่วยดูแลความเรียบร้อยในบ้าน ต้องตาเองก็ช่วยเหลืองานในบ้านเสมอ แต่พี่ชายของต้องตามีนิสัยเกียจคร้าน ชอบเที่ยวเตร่ไม่ช่วยทำงานบ้าน และมักแกล้งต้องตาเสมอ ทำให้ถูกคุณพ่อคุณแม่และย่าตำหนิบ่อยๆ พี่ชายจึงไม่ค่อยชอบพูดคุยกับคนในบ้าน จบแล้วนะคะบทความนี้นะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะเขาถามว่าจากเนื้อเรื่องมีใครเป็นสมาชิกในครอบครัวบ้าง จากเนื้อเรื่องมีใครเป็นสมาชิกในครอบครัวบ้าง เด็กๆตอบลงไปเลยค่ะถ้าทราบคำตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะสมาชิกในครอบครัว มีใครบ้างที่ปฏิบัติตนเหมาะสมตามบทบาทหน้าที่ สมาชิกในครอบครัว มีใครบ้าง ที่ปฏิบัติตนเหมาะสมตามบทบาทหน้าที่ ข้อที่สาม สมาชิกในครอบครัวนี้ บุคคลใดที่ปฏิบัติตนไม่เหมาะสมตามบทบาทหน้าที่ สมาชิกในครอบครัวนี้ บุคคลใดที่ปฏิบัติตนไม่เหมาะสมตามหน้าที่ ตามคำตอบและเขียนลงไปเลยค่ะ ข้อที่สี่ข้อที่สี่นะคะ บุคคลในข้อสามควรปรับปรุงตนอย่างไร บุคคลในข้อสามควรปรับปรุงตนอย่างไร และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ถ้าทุกคนปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมตามบทบาทหน้าที่ของตน จะส่งผลอย่างไร เอาใหม่นะคะ ข้อห้านะคะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมตามบทบาทหน้าที่ของตนจะส่งผลอย่างไร ใครทราบคำตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ แล้วก่อนส่งนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครบนะคะ ชื่อชั้นเลขที่ให้ครบก่อนส่งด้วยนะคะอ่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็จะให้เด็กๆไปทำ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย